กว่าที่จะหลุดมาจากตรงนั้นนานไหมคะพี่หรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวก่อนถึงว่าจะหลุดออกมันมาได้
ก็เป็นเรื่องไงครับก็โดนตำรวจจับ
อืม อืม
ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี อันเนี้ยสำหรับตัวเองเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเราจะไปอีกไกลแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นก็โชคดีที่ว่า มีอะไรมาหยุดเราไว้ก่อน
อืม
หลายคนจะบอกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกแค่เนี้ย ฉัน control ได้
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นมันจะสุ่มเสี่ยงมากเลยคนที่มักจะคิดว่าเฮ้ยแค่เนี้ยยาที่ฉันเล่นเนี่ยมันแค่เนี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบรุนแรง
แค่นี้ อ่าอ่ะเข้าใจ
ฉันสามารถ control ได้ฉันไม่เล่นก็ได้
อืม
แต่พวกเนี้ยมันจะสุ่มเสี่ยงมากฉัน
ฉัน ฉันติด
แต่เหมือนมีเพื่อนบางคนที่ติดเหล้าเงี้ยเอ้ยไม่ดื่มก็ได้ไม่ดื่มแต่ว่า
อืม
มือสั่นทำอะไรไม่ได้ตื่นมาไม่ฟังก์ชันทำนู่นทำนี่ไม่ได้
อืม อ่ะ อืม
นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นที่บอกว่า มัน
หยุดเราได้เนาะ
ใช่ มันทำให้ ชีวิตมันแบบ
อืม
มันพังได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า เราสามารถจะ control มันได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยเราก็
อืม
ไม่ใช้ก็ได้นี่แต่ว่าใช้เพราะว่าอยากจะหนีปัญหาเท่านั้นเองอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีว่า
อืม อืม
ยาที่เราใช้มันไม่ได้แบบ
รุนแรงเนาะเออ
รุนแรงมากแต่มันก็รุนแรงไหมมันก็ต้องรุนแรงแหละไม่ใช่แต่ไม่ได้ใช่เพราะมันคือยาเสพติดแต่จะพูดว่าเฮ้ยไม่รุนแรงมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย
มันก็ต้องรุนแรงเพราะมันคือสารเสพติด เออ อืม
เพราะยาเสพติดสุดท้ายมันก็คือความติดไม่ว่าจะติดทางร่างกายหรือติดทางด้านจิตใจแต่ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราติดทางด้านจิตใจมากกว่า
อืม
เพราะว่าพอ นั้นก็คือหักดิบไปเลยก็คือจบตรงนั้น
อืม
แล้วก็ มันก็พอมีข่าวมามันก็จะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
อืม
อย่างล่าสุดในเพจเราเนี่ยก็ยังมีแฟนคลับเข้ามาเอ้ยตอนนั้นโอ้ยพี่ติดคุกผมยังเสียใจ
มันไม่ได้ติดนี่
ใช่สุดท้ายก็บอกว่าขอเข้าใจครับแต่ว่าเข้าใจผิดไหมจริงๆแล้วไม่ได้ติดคุกก็เป็นผู้ป่วยส่งบำบัด
เออ เออ แค่รอย เออแค่นั้นเองเออ
ใช่แล้วก็คุมประพฤติ2ปี
2 ปี
ใช่